สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ พบกันวันนี้นะครับเดือนสุดท้ายนะครับธันวาคมนะครับ เป็นเดือนสุดท้ายนะครับของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ วันนี้พามาอัปเดตนะครับทุเรียนนะครับ หลังจากที่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับลงไปประมาณ สี่ห้า เดือนนะครับ หลังจากผ่านช่วงฝนมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มีลมหนาวพัดผ่านเข้ามานะครับ การเจริญเติบโตนะครับในช่วง สามสี่ เดือนที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นไปอย่างสม่ำเสมอนะครับ แต่ก็จะมาชะงักหน่อยช่วงเดือนระหว่างเดือนพฤศจิกายนนะครับ เป็นต้นมานะครับ เพราะว่าทุเรียนเจออากาศหนาวนะครับ ก็เลยเรื่องการให้ปุ๋ยทางดินนะครับ ก็ไม่ได้ใส่นะครับ ก็จะเน้นเฉพาะที่เป็นปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยคอกหมัก ใส่รอบๆทรงพุ่มนะครับห่างๆช่วงนี้ก็จะเน้นเรื่องน้ำนะครับ อัดน้ำอย่างเดียวเลยครับ ทุกวันเลยนะครับ เพราะว่าอากาศหนาวนะครับ พื้นดินมันแห้งเร็วนะครับ ก็เลยต้องเน้นเรื่องน้ำครับช่วงนี้นะครับ การเจริญเติบโตก็นะครับ ช่วงที่ผมถ่ายคลิปลงช่วงหน้าฝนก็ประมาณสองเมตรนะครับนะครับ พอหน้าฝนผ่านไปก็การเจริญเติบโตก็ความสูงประมาณตอนนี้ได้ประมาณสองเมตรสามสิบนะครับสำหรับทุเรียนอายุเกือบเกือบสองปีแล้วครับเมื่อเช้าผมให้น้ำไปรอบหนึ่งแล้วครับ ที่เห็นก็จะเป็นขี้วัวขี้ควายนะครับ ช่วงนี้ก็บริเวณรอบทรงพุ่มนะครับ ผมปล่อยหญ้าทิ้งไว้นะครับ ให้เขาช่วยเก็บความชื้นนะครับ ช่วงหน้าแล้งนะครับ อีกประมาณสัก หนึ่งเดือนนะครับ ผมก็จะเริ่มให้ปุ๋ยทางดินนะครับ ช่วงนี้ก็มันยังหนาวอยู่นะครับ ให้ รากเขาปรับสภาพให้ชินกับอากาศหนาวก่อนนะครับ จึงจะเริ่มใส่ปุ๋ยเคมี บางต้นก็จะมียอดออกมาครับ ครับยอดช่วงนี้ก็จะไม่สวยเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่าบางวันก็ลมแรงนะครับ บางวันลมแรงทำให้ ลมนะครับมันตียอด ทำให้ยอด บางส่วนก็เสียหายนะครับแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวชุดใหม่ก็ออกมาอีกครับ เน้นเรื่องน้ำครับช่วงนี้นะครับผมให้น้ำนะครับหนึ่งชั่วโมงนะครับทุกวันนะครับ เพราะว่า ดินมันแห้งเร็วนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนที่ติดตามรับชมครับ นะครับเดี๋ยวหนาวผ่านไปนะครับเดี๋ยวผมจะ มาถ่ายอัปเดต ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ